สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตข่าวฟุตบอลในยุโรปฤดูกาล 2021-2022 ซันสปอร์ตรายงานว่าเชลซีสนใจมาร์คคูคูเรย่าของไบรตันมาเป็นแบ็กซ้ายคนใหม่ในตลาดซัมเมอร์ 2022 โดยทางโทมัสทูเคิลอยากเสริมตำแหน่งแบ็กซ้ายเพราะว่ามาร์กอสอลอนโซเหลือสัญญาปีสุดท้ายจะขอย้ายทีมทำให้จะเหลือเบนชีเวลเป็นวิงแบ็กซ้ายอาชีพคนเดียว เนื่องจากมาลองซาถอนลงไปเล่นสต็อปเปอร์ซ้ายแล้วทำให้โควต้าว่างหนึ่งตำแหน่งสำหรับคูคูเรย่าทั้งนี้สัญญาของคูคูเรย่าเหลือถึงเดือนมิถุนายนปี 2026 ซึ่งเพียงพอต่อการเป็นเครื่องมือให้ไบรตันเรียกราคาได้แพงถึง 45 ล้านปอนด์สูงกว่าเรทประเมิน 17 ล้านปอนด์เนื่องจากแมนเชสเตอร์ซิตี้และสเปอร์ต่างสนใจนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เริ่มเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับโทมัสซูเชกตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยข้อตกลงปัจจุบันจะสิ้นสุดลงในปี 2024 แต่อย่างไรก็ตามในเวลานี้เวสต์แฮมออกมายอมรับว่าการต่อสัญญาใหม่ของซูเชกต้องหยุดชะงักเมื่อสโมสรไม่พร้อมมอบค่าเหนื่อยตามที่นักเตะร้องขอ นั่นอาจทำให้เวสต์แฮมต้องมองหากองกลางรายใหม่มาเสริมทัพ วูฟแฮมตันกำลังหาทางปล่อยตัวราอูล คิมิเนสกองหน้าตัวเก่งออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อระดมทุนเสริมนักเตะใหม่ โดยที่บรูโน่ ลาสกุนซือของทีมกำลังต้องการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดและหวังว่าการขายคิมิเนสจะได้เงินมาเสริมทัพอีกหลายตำแหน่งนอกจากนี้วูฟแฮมตันยังพร้อมปล่อยตัวรูเบนเนเวสให้ย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้และตั้งค่าตัวเนเวสไว้สูงถึง 70 ล้านปอนด์อีกด้วยอาสื่อสเปนรายงานว่าแอตเลติโกมาดริดเสนอสัญญาใหม่ให้โทมัสเลอมาเมื่อไม่นานมานี้เนื่องจากสัญญาฉบับปัจจุบันจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 แต่ว่าทางเลอมายังไม่ตอบสนองข้อเสนอสัญญาใหม่ถึงแม้ดิเอโก ซิเมโอเน่กุนซือของทีมจะยืนยันว่าเลอมามีความสำคัญต่อทีมตาหมีก็ตาม ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเรอัลมาดริดสนใจเซ็นสัญญากับราฟาเอล เลอาโดยทีมชุดขาวพร้อมทุ่มเงินถึง 120 ล้านยูโรเพื่อคว้านักเตะแต่ล่าสุดเปาโล มันดีนีผู้อำนวยการกีฬาของเอซี มิลานยืนยันว่าเลอาเป็นสมบัติล้ำค่าของสโมสรที่ห้ามใครแตะต้องจากการรายงานของกาเซตาเดโลสปอร์ตเรอัลมาดริดเพิ่งคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนในซีซั่นนี้และสามารถเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกทำให้พวกเขาการันตีรายได้ไปกว่า 100 ล้านปอนด์คิดเป็นการเพิ่มมูลค่าสโมสร 7% นอกจากนี้เรอัลมาดริดขึ้นแท่นเป็นสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก ตามการจัดอันดับของ Forbes นิตยสารธุรกิจและการเงินชื่อดัง ซึ่งอันดับสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก มีดังนี้ 1. เรอัลมาดริด 1.4 พันล้านปอนด์ 2. บาร์เซโลนา 4,000 ล้านปอนด์ 3. แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3.65 พันล้านปอนด์ 4. ลิเวอร์พูล 3.54 พันล้านปอนด์ 5. บาเยิร์นมิวนิก 3.4 พันล้านปอนด์ 6. แมนเชสเตอร์ซิตี้ 3.3 พันล้านปอนด์ 7. ปารีสแซงต์แชร์แมง 3.3 พันล้านปอนด์ 8. เชลซี 2.4 พันล้านปอนด์ 9. ยูเวนตุส 1.9 พันล้านปอนด์ 10. ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1.86 พันล้านปอนด์ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ